นี้ไม่ยากหรอกเจี๊ยจุน ย่อมาจากคำว่า เจี๊ยจุนโท ชื่อที่ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ใช้เรียกหลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่ตื้อยื่นไม้ท่อนหนึ่งให้กับหลวงปู่เจี๊ยะ ท่านบอกหลวงปู่เจี๊ยะให้เอาไม้ท่อนนี้ไปวางขวางทางเข้าศาลา พอค่ำๆแล้วค่อยไปเก็บ หลวงปู่เจี๊ยะสงสัยว่าทำไมต้องให้เอาไม้ไปวางขวางทางเข้าศาลา หลวงปู่ตื้อบอก ไม่ต้องถามอะไรผมมาก บอกให้เอาไปวางก็เอาไปวางสิ รับรองวันนี้ท่านเจี๊ยะจุนจะได้สมความปรารถนาทันที หลวงปู่เจี๊ยะท่านจึงเอาไม้ท่อนนี้ไปวางขวางทางเข้าศาลา ตามที่หลวงปู่ตื้อท่านแนะนำ ตอนเย็นหลังองค์ท่านหลวงปู่มั่นสรงน้ำแล้ว ท่านออกเดินสำรวจดูความเรียบร้อยในการปฏิบัติของพระเณรภายในสำนัก องค์ท่านเดินมาเห็นท่อนไม้วางขวางทางเข้าศาลา ท่านถามพระเฝ้าศาลาว่า ใครเป็นคนเอาท่อนไม้มาทิ้งขว้างไว้ที่นี่ พระที่เฝ้าศาลากราบเรียนองค์ท่านว่า ครูบาเจี๊ยะเอามาวางไว้ ท่านบอกไม่ให้ใครเก็บ ท่านจะมาเก็บเอง จากนั้นองค์ท่านหลวงปู่มั่นก็เดินกลับที่พัก พอย่ำค่ำเสียงเคาะเกราะไม้ไผ่ดังก๊อกก๊อกมาจากทางที่พักขององค์ท่านหลวงปู่มั่น พระเณรในสำนักจะรู้ว่านี่คือสัญญาณที่องค์ท่านจะแสดงธรรมให้ลูกศิษย์ฟัง พระเณรทุกรูปพากันมารวมอย่างที่พักขององค์ท่าน องค์ท่านหลวงปู่มั่นถามหลวงปู่เจี๊ยะว่า ท่านเจี๊ยะเป็นคนเอาไม้ไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าศาลาใช่ไหม หลวงปู่เจี๊ยะรับว่าท่านเป็นผู้เอาไปทิ้งไว้จริง จากนั้นองค์ท่านหลวงปู่มั่นแสดงธรรมกถาฟ้าผ่าขึ้นมาอย่างดูเดือดเผ็ดร้อนใส่หลวงปู่เจี๊ยะทำให้พระเณรองค์อื่นพลอยได้รับอานิสงส์ฟังธรรมฟ้าผ่าไปกับท่านด้วย หลังแสดงธรรมจบ องค์ท่านหลวงปู่มั่นบอกหลวงปู่เจี๊ยะว่า ต่อไปท่านเจี๊ยะอย่าทำแบบนี้อีกนะ มันเป็นการไม่เคารพธรรมวินัย หลวงปู่เจี๊ยะท่านบอกรับด้วยเกล้าขอรับกระผม จากนั้นองค์ท่านหลวงปู่มั่นให้พระเณรแยกย้ายกันกลับไปทำความเพียรของตนเอง พอออกจากที่พักขององค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่เจี๊ยะบอกกับหลวงปู่ตื้อว่า โอ้โห อุบายครูบาอาจารย์ตื้อนี่สุดยอดไปเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดกับผมแล้ว วันนี้องค์ท่านแสดงธรรมถึงอกถึงใจผมมากเลย ใส่ออกมาแต่ละดอกนี่ พัวพัวกิเลสนี่แม่งวิ่งหางจุกตูดหายเข้าป่าเข้าดอยไปหมดเลย หมู่คณะพระเณรที่ฟังพลอยขำขันไปกับคำพูดของท่านหลวงปู่เจี๊ยะ